อาธิดาจะไปเหมือนกันเหรอ ฮะ
เอาขนมมาฝาก ขนมไม่หวาน
ธิดาก็จะไปป่ะนี่
บ่ไปส่งซื่อ
โอ้ยไปโรด ไปซะ
มาวันไหน
ไอ้พึ่งมันอันนี้แล้วเด้
มาวันที่ ยี่สิบห้า
ไปส่งธิดากับลาวนะครับ เอาไม่ได้กลับใช่ปะ
อิหยังนี่
สิอยู่กับไผ หมู่เขาเมื่อไปแล้ว หมู่เขากลับไปแล้วจะมาอยู่กับไผ
อยู่คนเดียวเลย
อยู่ผู้เดียวมันอยู่มันก็เหงาตัวเนาะ
เหงาก็อย่าตุก
มีผู้ใดพาไปอาบน้ำอยู่ผู้เดียว
ไปกับหมาเบานี่ก็ได้
เงานี่ให้เบานี่มันเฝ้าบ่ มันแม่นบ่มันสิเฝ้าบ่มันสิบ่ย่างเงินนี่เบิดคืนบ่บัดนี้
อ๋อ ไปบ่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ครับเริ่มทยอยกันกลับแล้วนะครับ นั่นน่าก็สิเหลือแต่ธิดาครับ นี่นี่ มีทางฝั่งแม่น้องธิดานะครับแม่เมย์ กับ แม่เตือนแล้วก็น้องปรารถนาจะกลับบ้าน แล้วก็พี่แขกผู้ไทยดำนะครับ
ไปกันเด้อหมอลำเคน
ถึงเวลาแยกย้ายครับ
แล้ว ว่ากันแล้วเจอกันหมอลำเคนก็สิไป
ครับผม
อัดเสียงที่ดาอยู่ตัวมืออื่นก็อยู่ท่าอุเทนเนาะ
ครับ แม่นครับเดี๋ยวไปให้กำลังใจ
อืม ก็เคยก็เคยไปอยู่เนาะเคยไปอยู่เนาะ
ครับผมเคยไปเคยไปใส่เสียงครับ
บ้าน แมนใส่เสียงอยู่เอ่อจันโน
ครับ
เอาแล้วค่อยว่ากันครับ
โอเคครับเดินทางปลอดภัยครับพี่ชายครับ
ว่ากันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปกันเด้อยายเด้อ
เดินทางปลอดภัยไว้เจอกัน
โอ้ได้บุญได้ได้บุญหลายมานี่ก็ได้บุญหลายเอ็ดบุญกฐินหลายปีหน้าปีหน้าเอ็ดอีกเด้อ แล้วอยู่นี่มาดูอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปมาๆกันมาซอยปีหน้าเอ็ด
สิไปน้ำเขาบ่ดีก็ได้
ไปแล้วเนาะ
แต่ละมื้อนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
โอ้ยเคกับสีเก้าคือกันเหรอ
ได้เวลาแล้วมันสิคำ
ไปเดี๋ยว
ไก่ครับ
สามขั้นเลยตัวนี้สีเก้าเนี่ยไอเคกับสีเก้า
โอ้ยอย่าไปเสื้อไปเว้าขี้โต๊ะซื่อๆดอก
บ่ทันได้กลับครับ ยังบ่ทันได้กลับครับเดี๋ยวสิไป เบิ่งลิงหน่อยเขาห้องอัดก่อน
บ่น่าเลยต้องใส่เอฟเฟกต์ให้นำ
ทำ
หน้ามันดำ
ทำหล่อๆนะ อย่าทำหน้าดำนะ
ให้เขาไปก็ได้
ไปกันเลยโอ้ยเอา
โอ้ย คุณแม่คุณแม่จะกลับแล้ว
จ้ะ
คุณแม่จะกลับแล้วเห
นะที่เรา
คุณแม่แขกก็
เออ
รอคะ
สิกลับ
คุณแม่แขกจะกลับไหม
เมียตัว
แม่
เออ ส่งค่าน้ำมันอยู่บ่ล่ะ
ป๊าด ซื้อมอนซน
สองร้อย
สองร้อย
ส่งไว้หยังแม่เขียว
สองร้อยตีล่ะ
โซลีลาตุเดเบิ่งแน่
ฮะ
โซลีลาตุเดเบิ่งแน่
ตุดแต๊ดจังไหนถึงบ่ได้แม่นตุด
อากาศสวัสดีก็สิสิเมื่อแน่
เอากล่าวสวัสดีนะบ่เดี๋ยวนี้ สวัสดีครับ
บ่แม่นอีกอันหนึง
ฮะ อะไรก่อน
สวัสดีค่ะตัว
เฮ้ยไม่ไหน
เอาบ่ สวัสดีครับพอแล้ว พอแล้วเรียกว่ากันใหม่เออพบเบอร์เจอกันใหม่
ต้องเอาให้ได้คนนี้
มื้อจะไปใส่ ไปสกลบ่
แม่ไปห้องพักค่ะ
ลำลากันเลย
ไปห้องอัดอืมไปห้องอัดเสียงเด้อขอให้อัดเสียงผ่านเด้อ
ไปห้องอัดเสียงมืออื่นไปกัน
ห้องอัดเสียงหยังอยู่สกลอยู่นครพน
นครพนมบ่บ่อยู่สกลบ่สกลก็
ม
เขาก็ตื่นนอนแล้ว
มี
ว้า
เอาอย่างไหนเจอกันใหม่เด้อ
ความจำยังพันจูน
จบแล้วภารกิจเอ็ดบุญกฐินแม่นบ่มวนบ่
โอเคเนาะ
แม่นค่ะมวนมวน
ได้บุญหลายบ่
ได้ตื่น
ได้กินอิ่มบ่
กิมเตี๋ยว
เออตึงหนึ่งเลยเนาะเอาเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ปีหน้าพุ่นเด้อ
โอ้ย
ปีหน้าบุญกฐิน
อ่า
บ่อยไปจัดบุญกฐินคู่เดือนหลาย เบิดหลายเลยพอพูดอ่ะเออ เอา เดี๋ยววิ่งยังครับไปก็ได้บดีเลย จักสิวาจังไหนแล้วกับเมื่อก่อนเด้อเอาบ๊ายบาย
เอาเมื่อจังไหนบอกขึ้นรถจักเทีย
ตื่น
เอา
ไล่กันตัวดิไปไปเฮาโอ้ยไปก่อนไปก่อน
กันมานะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
โอ้ย
ไปแล้วครับ
เอายังต้องกระซิบเมื่อน้ำเขาบ่น
<laughs>
โอ้ยส่งดีส่งดีเลย
ธิดาว่ามันตาก็จะไปบ่นะ
ไปยังไงเป็นแม่บอก
บ๊ายบายเอ้า บ๊ายบาย
ไปเตยสวัสดีค่ะ
เอาตาตาหวังจะไปขั้นไหนนี่ตาหวังไปขั้นไหนครับ อ๋อตาหวังสิขามเล่าวแม่นบ่ครับ ไปแล้ววันนี้เดินทางสองคันนะครับสองคันนี้นะครับ คันนี้น่าจะไปสกลนครคันนี้ไปสปปลาวนะครับ
ยังไปน้ำเขาบ่นี่กัน
ไปดี แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ขึ้นรถนำ
คนตุ๋ยเนาะ
<laughs>
อยากโมโมวิธีนั่งไง
เออบ่มีที่นั่งให้นั่งเนาะคนตุ๋ยเนาะ
ท่านนี่กับสวรรค์ในเขต
ถึงเวลาแยกย้าย มีลิงหาวด้วยนะครับสวัสดีครับด้วยครับ
วันวันที่หนึ่งอ่ะให้แม่พึ่งพาไปนอนบ้านป้าอีทนะ ไปนอนโน่น
ไปอีกอะไรนะไปอีกอะไรนะ ไปอีกคนสวยเอ้ยสวยสวยแม่
แล้วแล้วแม่ล่ะแม่หนูอยู่ไหนอ่ะ
เตือนล่ะ ไม่เตือนก็สวย
ไปหาแม่แล้วแม่ล่ะไม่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 กอดแม่ล่ะลูก
กดแล้วเรียบร้อยแล้ว
กอดแล้วโอเค
อืม
บ๊ายบา ยอย่าร้องไห้นะ
อ่ากลับแล้วนะคะ อย่าร้องไห้นะ
โอ้ยหนูบอสู
แต่ว่า
หนูบ่โซ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายอรุณก็จะเป็นโรคซึมเศร้าถ้าหนูไม่อยู่
เอ้ยเดินทางปลอดภัยค่ะ
บ๊ายบาย
ไปครับเดินทางปลอดภัยครับ
เอาไปไปน้ำเขาวันนี้กัน
<laughs>
ไปไหน ไปไหนมาได้เกีย
เออ เป็นหยังคือจิไปตาหนวกหูมันบ่ครับ หนวกหูหนวกหูที่ดาบ่ เนี่ยตอนนั้นเรา <laughs>
คือหยังล่ะตา
โอเค
อ๋อเบรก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 
เดี๋ยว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 
เบรก เบานี่แลนใช่เลยปะ
เบานี่ส่งทางอ่ะ
ไปแล้วครับพี่แขกครับกับน้องปรารถนา คันนี้จะเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้าย
นอนยังบ่อิ่มไทยแล้วก็ไปนอนต่อ
เลี้ยวขวากันหมดครับ
บ๊ายบาย มาข้างหน้าซื้อขนมมาฝากเด้อ
เอากล้วยด้วยไหม กล้วยเอาหรือเปล่ากล้วยนะ
เอา
เอากี่หน่วย
หาหน่วยตื่น
แสดงว่านั่นนั่นนั่นไม่เห็นค้อนนี่
เอาเขามันมีเงินเติมน้ำมันรถเนาะ เงินมันได้ไหม
บ่ไปแล้ว
อ๋อเขามีผู้ใดขึ้นรถน้ำเลย
แม่น
เขาย่านเปียงขนมเนาะ
อุ้ยคือจะมีเพื่อนไปแล้วบ่มีเพื่อนอยู่น้ำเดยวนี่
ก็มีแค่รถ
พี่ดา
รถเขาให้คนขึ้นเนาะเขาไม่ให้ลิงขึ้นเนาะลิงก็เลยไม่ได้กลับ
โอ้ย ดีแล้วสิพี่เขาก็บ่ให้ขึ้นกันละตัว
ห้ามสัตว์ป่า
ทำไม
ใหญ่
ห้ามสัตว์ป่าสงวนว่าสั่น
เออ
สิพี่เขาก็บ่ให้ขึ้นกันละตัวใหญ่เสี่ยงหมู
ดี แล้วอีหลาเด้ฮะนี่
เนาะเขาก็บ่ให้ขึ้นยันเสียงขนม
เอาเย้วางได้ก่อน
เป็นเสียงขนมโอ
ย่านเปลืองขนมหูโต้พร้อมผลได้แล้วเนี่ย
ย
ตายตายตายหลานกู ว่าซั่นก็อยู่นี่ล่ะเปียงยายเปียงแม่อยู่นี่ล่ะค่ะเนาะ
เอ้าตะบังไปน้ำขวากันตัวนี้
ตะวังขึ้นรถไปแล้ว
โอ้ย
ไผล่ะสิไปหาแนวให้กินบานเนี่ย
เสื้อก็บ่ใส่ ไปที่ไหนบ่มีเสื้อ
ตาบอกว่าจะไปซื้อเอาใหม่
แล้วสิไปหาซื้อเสื้อได้ใส่บาทนี่
ห่วงติ
เป็นยางเลาะมานั่นเขาก็คิดแล้วเนาะ
ซื้อใหม่ก็ได้
อืม
เดี๋ยวหนูแน่หนูสิไปเหี่ยว